พร้อมด้วย นางเอกน้ำฝนนะครับเนนลิน
สาวสดใส ใคร มอง นึกอยากจะจองหัวใจ สวยล้ำค่า กว่าใครๆช่างสดใส ส่องแสง แสงสุรีส่องสาด กระแสลมซัด สุขสันต์ หัวลมกระเซา หนาวสั่น เมื่อยามตะวัน ขึ้นแจ้ง พายในวัง นางห้ามดูงดงาม วิจิตร ทั้งพระยี่ผู้ สิทธิ์ มาตั้งติด เติมแต่ง งามจริต กิริยา อย่างมยุรา จำแลง ได้เวลาแล้ว ในกองพลดอน
ว่าไงจ๊ะ
มาลีหวันไหว้จ้ะ
จ้าจ้าไหว้พระ
ฉันมาลีไหว้จ้ะ
มาลี สวยนะ
สวยจริงเหรอ
จริงจริงจริงๆสวยมากเลย
สวยมากไหมล่ะ ฉันปรึกษาหน่อยเถอะฉันสวยขนาดเนี้ยองค์อยู่หัวเมื่อไหรจะแต่งตั้งให้ฉัน
ปรึกษาว่าอะไร
ทุกคนโปรดอยู่ในความสงบ
เป็นพระมเหสีสักทีก็ไม่รู้อะ
ใจเย็นๆตอนนี้พระองค์เดินทางมาแล้ว
บัดเดี๋ยวนี้ ราชบุตรชยการเสด็จแล้ว พบกับพระเอกสำราญพรณรงค์รับบทบาทเป็นองค์พระมหากษัตริย์ชยการ ติดตามชมผลงานการแสดงนะครับ จากทีมงานของพระเอกนพรัตน์ไม้หอม อีกสักครู่จะพบกับพระเอกผู้นำทีมงาน ติดตามชมตั้งแต่ฉากแรกจนถึงฉากสุดท้ายนะครับ รับรองว่าสนุกสนานและไม่ผิดพลาดหวังอย่างแน่นอน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
องค์จอมรัก ปรมิน ผู้มีศีล สูงศักดิ์ พระทรงประพฤติ ยึดหลัก ด้วยมีศักดิ์ สืบสาน ทรงทศพิธ ราชธรรม ด้วยเลิศล้ำสูงลิบ สิ่งใดข้าตก พระยกหยิบ ประดุจเนตรทิพย์ กรรมฐาน พระเป็นขวัญมิ่งผู้ยิ่งใหญ่ มีนาพระทัย เป็นทาง
ขอเดชะฝ่าบาท บัดนี้ข้าฉัน มีเรื่องจะกราบทูลพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องอะไรเลย
คือ